จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะการจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูดอกแคผัดน้ำมันหอยค่ะ อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับผักบุ้งผัดไฟแดงนะ <laughs> เนื่องด้วยช่วงนี้นะคะ ดอกแคออกเยอะแล้วก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว เข้าฤดูหนาวแล้วค่ะ ดอกแคมีสรรพคุณแก้ไข้หัวลม จัดเลยค่ะเมนูนี้นะคะ นอกจากแกงส้มได้แล้ว ผัดกะปิได้แล้ว ยังจะเอามาผัดน้ำมันหอยได้อีกด้วยค่ะ นี่นะคะทำง่ายๆประหยัดงบกันเลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ การก็มีดอกแคนะคะ <laughs> นี่นะคะถุงนี้ค่ะ 10 บาทค่ะ เพื่อนได้มาปุ๊บให้เพื่อนนะ ดึงไส้ดึงแกนกลางออกค่ะ นี่ของการดึงแกนกลางออกแล้วล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แกนกลางเกสรนะตัวเกสรของเขาไม่อยู่ละ การดึงออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ปริมาณ 1 จานค่ะ แล้วก็เพิ่มความแซ่บนะคะ ความแซ่บของการก็จะมีกระเทียมจีนนะคะ 1 หัวเลยค่ะ การทุบเอานะ นี่กระเทียมจีนอยู่ข้างล่างนี่ แล้วก็มีพริกค่ะ เพิ่มความแซ่บนี่เลย มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลยนะคะ เนื่องด้วยดอกแคของเราอะค่ะ จะผัดนานไม่ได้ เพราะว่าเขาอะจะมีความบอบบางเราจะมาลดขั้นตอนการผัดนานกันค่ะ โดยการจะผสมซอสผัดไว้ก่อนค่ะ การจะใส่น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ เต้าเจี้ยวค่ะ ครึ่งช้อนพอนะ การเอาแค่ว่าให้รสชาติเขาเข้มข้นขึ้นมาค่ะ ดึงรสชาติขึ้นมา ผัดน้ำมันหอยนะคะ การก็จะเน้นน้ำมันหอยเยอะหน่อย น้ำมันหอยการใส่ 2 ช้อนเลยค่ะ นี่ เติมน้ำเปล่านะคะ สักประมาณ 2 ช้อนค่ะ อันนี้เป็นซอสผัดง่ายๆนะคะ ผสมแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ ก่อนผัดก็สะดวกดีนะ มือใหม่ขนาดไหนคนทำกับข้าวไม่เป็นค่ะ ทำตามวิธีการแบบนี้ค่ะ รับรองค่ะ คุณจะหลงรักฝีมือในการทำกับข้าวของคุณเลยทีเดียวค่ะ <laughs> คนให้ละลายค่ะ การเติมน้ำเปล่าไปอีก 1 ช้อนนะคะ เป็น 3 ช้อน แบบนี้เลยค่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการผสมน้ำซอสแบบนี้ไว้นะคะ ชิมได้ค่ะ <laughs> อยากจะให้รสชาติประมาณไหน คือเรารู้คร่าวๆได้แล้วล่ะ แล้วก็พอเวลาตอนเราผัดตอนปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วผัดลงกระทะเรียบร้อยแล้วอะรสชาติมันอ่อนไปหรือเข้มไปเนี่ยเราเพิ่มปรับรสได้ ทีนี้จะง่ายแล้วค่ะ นี่ของการก็จะหนืดๆแบบนี้นะ ผัดน้ำมันหอยกันก็จะเน้นน้ำมันหอยเยอะหน่อยนะคะ ประมาณนี้กันลองชิมดูก่อน รสชาติกาญจะไม่ให้แบบว่าไม่ให้เค็มไม่ให้หวานโดดเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลากินเราเอาไปกินแก้มกับน้ำพริกอะไรพวกนี้ได้ค่ะ รสชาติก็จะเป็นกลางๆเอาไว้อ่อนๆค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เองค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สเลยค่ะ ใส่ น้ำมันสำหรับผัดลงไปเลยจ้า พอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะเกิน น้ำมันร้อนนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัดเลยค่ะ พริกกับกระเทียมนะ การบุเอาหยาบๆแบบนี้นะคะ คั่วให้พริกกับกระเทียมหอมเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนเร่งไฟแรงเลยค่ะ การใช้ไฟแรงเลยนะคะ เสร็จปั๊บให้เพื่อนใส่ดอกแคลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำซอสนะคะ ที่ผสมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วผัดเร็วๆเลยนะคะ เห็นว่าแห้งไปสามารถเติมน้ำได้นะ เหยาะน้ำลงไปนิดเดียวพอค่ะ ประมาณ1ช้อนพอนะคะ ไฟแรงๆผัดเร็วๆค่ะ ชิมรสชาติจ้า โอเค รสชาติของการได้ที่แล้วนะคะ พอแล้วค่ะ ปิดแก๊สเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไม่ทันกระพริบตาเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ข้าวสวยร้อนๆมาค่ะ น้ำพริกกะปิมาเลยค่ะ นี่นะคะ ดอกแคผัดน้ำมันหอยค่ะ แบบฉบับบ้านๆนะคะ ผัดง่ายๆ ผัดเร็วๆค่ะ แค่กระพริบตานิดเดียวเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รวดเร็วทันใจดั่งใจสั่งเลยนะคะ ค่ะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ